สวัสดีค่ะ วันนี้จะพามาดูโครงการ THE HAUTE กาญจนาสาทร Vertical Biz Villa ราคา 38-50 ล้านบาท ที่ออกแบบโดยดีไซเนอร์ระดับท็อปของประเทศ AAd Ayutt and Associates Design มีเพียงแค่ 10 หลังเท่านั้น ในอนาคตอีกไม่กี่ปีข้างหน้า กรุงเทพจะกลายเป็นเมืองสำคัญของย่านอาเซียน โดยจะมีพระราม 4 สีลม สาทร เป็นย่านใจกลางธุรกิจที่สำคัญ มีเมกะโปรเจกต์อย่าง One Bangkok และดุสิตเซ็นทรัลพาร์คไว้รองรับการขยายตัวของเศรษฐกิจในอนาคตค่ะ สำหรับเจ้าของกิจการที่มองหาโฮมออฟฟิศวิ่งตรงเข้าสู่สาทรได้ง่าย ใกล้ MRT พนักงานมาทำงานสะดวก THE HAUTE กาญจนาสาทรเป็นตัวเลือกที่ไม่ควรพลาดค่ะ ที่ดินรอบ MRT สถานีบางแคมีการเติบโตสูง มีการรายงานเมื่อเดือนตุลาคม 2021 ว่ามีราคาเพิ่มสูงขึ้นถึง 33.4% เมื่อเทียบกับช่วงเวลาเดียวกันของปีที่แล้ว และยังโตได้อีกมาก จากการคาดการณ์ว่ากรุงเทพจะมีประชากรเพิ่มขึ้นถึง 18 ล้านคนในปี 2030 ถึง 2035 ความต้องการที่อยู่อาศัยที่เพิ่มขึ้นจะทำให้ราคาอสังหาริมทรัพย์เพิ่มขึ้นได้อีกมาก และทำเลนี้ยังเดินทางเข้าสู่สาทรได้สะดวก เช่น ถ้ามีนัดประชุมกับลูกค้าที่อาคาร Empire Tower สาทรตอนบ่าย 3 ก็สามารถขับรถไปถึงได้ในเวลาเพียง 30 นาที ใกล้กับโครงการเพียง 1 กิโลเมตร ยังมี Community Mall ขนาดใหญ่สะดวกสบาย Developer ของโครงการคือบริษัท Poise Corporation โดยคุณพรชัยเตชะไกรศรีและคุณชาญชัยสือวงประยูนที่มีประสบการณ์การทำโรงแรมร้านอาหาร คาเฟ่ และอสังหาริมทรัพย์ค่ะ โครงการ THE HAUTE กาญจนาสาทรเป็น Vertical Biz Villa 5 ชั้น มีเพียง 10 ยูนิตเท่านั้น ราคา 38-50 ล้านบาท บนที่ดินขนาด 62.7 ตารางวา ถึง 86.7 ตารางวา พื้นที่ใช้สอย 556 ตารางเมตร จอดรถได้สูงสุดถึง 6 คัน พร้อม EV Charger โครงการอยู่ใกล้กับถนนกาญจนาภิเษกเพียง 700 เมตร ใกล้กับถนนเพชรเกษมเพียง 2 กิโลเมตร ใกล้ MRT สถานีบางแคเพียง 2 กิโลเมตร จุดเด่นแรกของโครงการคือการที่ได้ AAd Ayutt and Associates Design หรือคุณอายุธมหาโสม ที่เป็น Top Designer ของประเทศมาออกแบบโครงการ และยัง Exclusive มากเพราะมีเพียง 10 หลังเท่านั้น โครงการออกแบบบ้านให้มีความ flexible สูง รองรับการใช้งานได้ถึง 3 รูปแบบ ไม่ว่าจะเป็นการออกแบบทั้งอาคารให้เป็นบ้านทั้งหลัง หรือเป็นออฟฟิศทั้งหมด หรือจะเป็นไฮบริด เป็นโฮมออฟฟิศก็ได้ ทางโครงการออกแบบให้แบ่งพื้นที่ออกเป็น 2 ส่วน พื้นที่ด้านหน้าที่เป็นพื้นที่พักอาศัยหรือที่ทำงาน ที่จะได้รับประโยชน์จากการออกแบบให้มีช่องลม ช่องแสง และ Pocket Garden ทั้งตัวอาคารของเราเองและอาคารตรงข้าม ทำให้เวลาที่มองออกไปจะได้รับวิวที่สวยงาม และด้านหลังยังออกแบบให้รองรับงานระบบ เช่น ห้องครัว คอมเพรสเซอร์แอร์ และบันไดหนีไฟ ทำให้เวลาที่ช่างต้องมา service แอร์ก็สามารถใช้บันไดหนีไฟได้ ไม่จำเป็นต้องเข้ามาภายในตัวอาคาร การออกแบบให้บันไดหลักและลิฟต์อยู่ตรงกลาง ยังช่วยลดเสียงรบกวนจากหลังบ้าน ไม่ให้ไปรบกวนพื้นที่พักผ่อนหรือที่ทำงานหน้าบ้านด้วยค่ะ การออกแบบให้มี Pocket Garden ในอาคาร นอกจากจะเพิ่มความสวยงามแล้ว ยังทำให้เกิดช่องลม ให้ลม flow และได้แสงธรรมชาติ รวมถึงจุดเด่นของ AAd คือการใช้ระแนงแนวตั้งที่ช่วยกรองแสงทำให้ภายในอาคารไม่ร้อน ดูสวยงาม และสร้างความเป็นส่วนตัว โครงการยังติดตั้งรั้วไฟฟ้าและ EV Charger มาให้ด้วย บ้านตัวอย่างออกแบบเป็น Office Working Space ให้ดูในชั้น 1-3 ชั้น 4 ถึงชั้น 5 เป็นพื้นที่พักอาศัย ลิฟต์ภายในอาคารสามารถเลือกล็อกชั้นได้ บ้านตัวอย่างลองวางพื้นที่ทำงานให้ดูเป็น concept idea สามารถรองรับพนักงานได้มากกว่า 32 ที่นั่ง และยังมีห้องด้านหลังสำหรับเป็นห้องครัว ห้อง CEO หรือห้องประชุมได้ ระหว่างชั้น 3 กับชั้น 4 มีประตูกั้นพร้อม digital door lock โซนด้านหน้าก็มีการเดินงานระบบน้ำไว้ให้ในทุกชั้น เพื่อความ flexible ของลูกค้าในการปรับเปลี่ยนตามความต้องการ เช่น หากต้องการปรับเปลี่ยนให้เป็นบ้านสำหรับครอบครัวขยาย ที่ยังอยากให้อยู่ในบ้านหลังเดียวกัน แต่ได้พื้นที่ส่วนตัว ก็สามารถปรับทั้งชั้นให้เป็นบ้านสำหรับ1ครอบครัวได้ แม้ว่าจะเป็นการอยู่แบบ vertical แต่ยังใกล้ชิดธรรมชาติได้ด้วย Pocket Garden พร้อมประตูบานเลื่อนรูปตัว L เปิดรับลมได้เต็มที่ รวมถึงระแนงของ AAd ยังมีการวิจัยมาแล้วถึงขนาดที่เหมาะสม ที่จะช่วยบังสายตาจากคนนอกบ้าน แต่คนในบ้านยังมองออกไปเห็นวิวนอกบ้านได้ และยังช่วยลดปริมาณน้ำฝนและแดดที่จะเข้ามาในตัวบ้านด้วย ด้านหลังของชั้น 4 จะเป็นห้องครัวและห้องน้ำแขกค่ะ บนชั้น 5 ออกแบบให้เป็น Master Bedroom ขนาดใหญ่และห้องนอนเล็ก ถ้าบ้านไหนมีลูก 2 คนก็สามารถเปลี่ยนครัวไทยชั้น 4 ให้เป็นอีกหนึ่งห้องนอนได้ ก็จะได้เป็นบ้านแบบ 3 ห้องนอน 3 ห้องน้ำ บนพื้นที่ชั้น 4 ชั้น 5 โอกาสที่จะได้เป็นเจ้าของบ้านที่ออกแบบโดยดีไซเนอร์ระดับท็อปของประเทศอย่าง AAd หรือคุณอายุธมหาโสม ถือเป็นโอกาสที่หายากมาก เพราะปกติเขาจะรับงานระดับประเทศ หรือบ้านระดับราคา100 ล้านบาทขึ้นไป แต่ที่นี่มีเพียง 10 ยูนิตเท่านั้นในราคา 38-50 ล้านบาท อีกทั้งยังเป็นโครงการที่มีความโดดเด่นเรื่องฟังก์ชันการใช้งาน ความ flexible และดีไซน์ที่เป็นเอกลักษณ์โดดเด่นไม่เหมือนใคร สนใจนัดหมายเข้าชมโครงการติดต่อได้ที่เบอร์
082-398-7961 ค่ะ